วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเทรด forex กันนะครับ by Labman นี่นะครับ วันนี้ คู่เงินที่ผมเลือกเทรดนะก็จะมีอยู่ ยูโรปอนด์นะยูโรปอนด์ผมมองว่ามันมันต่ำกว่า เอ็ม เอ มันน่าจะเป็น trend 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 ลงนะครับ ก็เลย short ไป นะครับ ในส่วนของ ในส่วนของดอลลาร์นะครับ ดอลลาร์ผมก็ short แทง ผมก็ ออส ออสเตรเลียดอลลาร์ผมก็ sell ไปนะครับ ผมมองว่าดอลลาร์แข็งดอลลาร์แข็งแล้วก็อย่างมันเป็น trend trend down ด้วย trend down ก็ดูดูว่าเป็น trend down ได้ยังไงก็ดูจาก เอ็ม เอ ถ้ามันต่ำกว่า เอ็ม เอ ที่กราฟมันนะฮะผมจะดูที่กราฟมันเป็นหลัก ถ้ามันต่ำกว่า เอ็ม เอ ผมก็จะ short หาจังหวะในการ short เป็นหลักนะครับ ตรงนี้อ่าอันนี้ปิดเดือนที่แล้วเป็นแท่ง แท่งสีขาวเลยนะครับ ปิด ปิดต่ำกว่าเปิดเนาะ ที่แล้ว เดือนที่แล้ว ดังนั้นผมก็เลยมองว่ามันน่าจะเป็นเทรนลง อาจจะเป็นเทรนลงยาวๆ หรือว่า อาจจะลงตอนนี้หรือว่าลงเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ หรือว่าจะไม่ลงนะครับ ทุกอย่างสามารถที่จะ เป็นไปได้หมด แต่ตอนนี้คืออันนี้วันศุกร์นะ วันศุกร์ เกิดข่าวกราฟก็เลยดีดขึ้นมา ผมมองว่า ใน time frame ที่ ที่มันใหญ่ มันเป็นเทรนลง ดังนั้นการที่มันดีดขึ้นมาก็เหมือนกับการ rebound ขึ้นมา ผมก็เลย short พอผม short ปุ๊บ มันลงมาอีก short ผมก็ short ไปหลายไม้อยู่นะ นี่โอเค นี่คือมุมมองของผมต่อออสเตรเลีย ยู เอส ยู เอส ดี หรือว่ามุมมองต่อดอลลาร์นะครับ ว่าดอลลาร์ยังจะแข็งได้อีก อย่างตัวนี้ก็ เข้าสู่ อย่าง จี ยู จี ยู จี ยู ตอนนั้นมันขึ้นมาตรงนี้ ผมก็มองว่ามัน มันน่าจะเป็น trend up เพราะในกราฟมันผมดูมันเป็น trend up แต่พอมันลง ในในกราฟ week มันลงปุ๊บ ผมมองว่า มันน่าจะเป็นเทรนลงแล้วแหละ เพราะว่า ในกราฟ week เห็นไหม มันต่ำกว่า เอ็ม เอ จุดที่ผมมอนิเตอร์ว่าถ้ามันต่ำกว่า เอ็ม เอ ตอนแรกถ้ามันขึ้นไปได้เนี่ยผมมองว่ามันจะขึ้นต่อไปอีก แต่มันต่ำมันปิดต่ำลงมา ผมก็เลย ผมมองก็เลยเปลี่ยนว่าเออมันน่ามันน่าจะลงละ ทีนี้ วิธีการเทรดของผมก็คือผมจะ ทำการ short คือ sell sell นั่นเองผมก็จะ sell ก็จะ sell ที่จุดนี้ผมชอบเล่น breakout นะ อ่าประมาณนี้ก็จะ sell เลย ก็คือถึงถึงตรงนี้มันยังไม่หลุดตรงนี้นะ แต่ผมจะ short ไปเลย จะ sell ไปเลยตรงนี้ แล้วก็ เอส แอล ก็ประมาณแค่นี้ ดังนั้น position ที่เราจะคำนวณว่าเราจะใช้ position ขนาดไหนต้องคำนวณระยะตรงนี้นะครับ ระยะตรงนี้ว่า มันกี่เหรียญ อันนี้อยู่ที่ สิบสองจุดห้าเก้า เหรียญประมาณนะคร่าวๆถ้าเราเล่นถ้าเราทุนเราน้อยเรามีเราเล่น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ก็ต้องใช้ประมาณ สิบสอง เหรียญ อ่าโซนนี้ หรือว่าเราอาจจะขยับมาแค่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปกติผมจะเล่นประมาณนี้ เพื่อ เพื่อการตีว่าอ๋อถ้ามัน มันจะขึ้นมาหรือว่ามันจะลงไป ถ้ามันลงต่อ หรือว่ามันจะขึ้นมา ก็ ก็คือนี่ก็คือ S ระยะ เอส แอล ที่เราวางไว้ ประมาณก็คือดูจาก ค่าความผันผวนค่าความผันผวนของ อ ของวันก่อนหน้า หรือว่าหรือว่าวันวันวันที่ผ่านมา หรือว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าความผันผวนของมันอยู่ประมาณนี้ ประมาณนี้อ่าในระยะตรงนี้อ่าประมาณนี้ ประมาณ ยี่สิบ เหรียญความผันผวนของมันประมาณ ยี่สิบ เหรียญแล้วเราก็จะ มองว่าจะเป็นอย่างนี้นะ โอเค หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับ นักเทรดทุกท่านนะครับเผื่อจะได้ลองปรับมุมมอง อันนี้คือเป็นแค่เทคนิคการเข้าเทรดนะครับ เป็นแค่เทคนิคการเข้าเทรด ของวันจันทร์หน้าที่จะถึงนี้นะครับ แล้วก็เรามาดูกันว่าวันจันทร์หน้า ส่วนของผมมี position อยู่แล้วนะครับ ในส่วนของ ออส ยู ในส่วนของ ออส แคนาดา นี่เนาะ แล้วก็เพราะว่าแล้วก็ในส่วนของ G อ่า อี จี เนาะ ในส่วนของ ยูโรดอลลาร์เนี่ยผมก็มี position ที่ short อยู่แล้ว ผมจะเล่นเบาๆนะ เพราะพอร์ตผมเล็กๆเล่นเบาๆเอง โอเค ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ นักเทรดทุกท่านจะได้ลองนำแนวคิดนี้ไปใช้ก็คือถ้ามันต่ำกว่า เอ็ม เอ แล้วก็เราคือมี เราก็จะทำการ sell แต่ถ้ามัน ดีดตัวสูงขึ้นมาเราก็จะ buy โอเค ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ